มันยังชื่อโมงมาให้บ่
แทนแทนแทน
กล้องยังอันนี้
โมงแน่นี่
โมงบ่
กล่องมงเออกล่อง
แม่นแม่นมือตาดู
อืมมันตาบังดู
กล่องนาฬิกาโอ้ไฟได้สิได้ใส่มา
ชื่อโมงมาให้
เอาบ่โมง
เอา
เอาเอาเอาให้เอาให้เอาให้
เอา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 
เอาสะเอาให้ทายเบิ่งดู
โอ้จะขอบใจอีก
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
เอา
เอา
เอาไปยังกันนะ
เอ้า เฮ้ย
เงินสองพันกีบ
สองพันกีบ
ฮะ
เฮ้ยบ่แม่นไหน
ฮะโอ
ยังคือหลายใบ้แท้บาท
บ่แม่นไหนเออ
เอาบ่แม่นโมงบ่
เป็นปึกโอ
บ่แม่นไหนตู้
ป
้เป็นปึกเลยพี่น้องเอ้ย
นับเบิ่งนับนับเบิ่งไหม
อโธ
เบิ่งบ่าวถือให้อันนี้เอา
เออนับเบิ่งนับเบิ่ง
อื
อื
มคิดว่าสิได้นา
ม
นับไหมพี่นับนับดีๆ
นาฬิกาเนาะ
โอ้ขมิ้นค่อยนี่ค่อยเอากล้องค่อยบ่เอาเงิน
เออ
เอาซะเอา
บ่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 เงินบ่บ่ปอโธ
เออ กล่องคอยไว้คืนนี่
นับนับเลยให้น้องจับไว้นับเบิ่งอืม
อืม
อ่ะขอบใจดูสิบเนาะอืม
พวกเพิ่นนับพี่น้อง
เคยได้หลายไปนี่อยู่บ่
เท่าไรอะน่ะ
ฮะ
นับเท่าไหร่
เท่าไร
ถ้าได้ฮู้บ่
ล้านสองแสนห้าสิบ
ล้านสองแสนห้าสิบ
ล้านสองแสน
แม่นบ่ เอา
นับไม่ให้นับนับนับ
น้ำไม้น้ำไม้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนนี้ตู้คำปันสุขและทีมงานก็ได้รับภารกิจจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเนาะพี่น้องเอ๋ยเมื่อกี้ก็รถทอดังเนาะเพิ่นผ่านหน้าบ้านเพิ่นตู้คำเลยโจะกล่องไว้หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ะกะต่อเนาะพี่น้องเนาะก็ได้เหตุภารกิจแต่ว่าได้ทำหน้าที่ให้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนาะทางทีมงานเราก็ได้รับมอบหมายอ่ามามอบเครื่องกินเครื่องใช้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นมาม่าปลากระป๋องไข่พี่น้องเอ้ยแล้วก็อ่าเงินในจำนวนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางทีมงานเราก็ยังบ่บอกน้องเพิ่นเนาะว่าจะเอาเงินให้แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์เฮ็ดเซอร์ไพรส์เพิ่นคือว่าเนาะอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้อ่าให้ทางทีมงานเรานี่แหละเนาะอ่าเข้ามาซอยเหลือแล้วก็เบิ่งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก็ต้องขอบคุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเด้อเนาะหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นที่อ่าซอยเหลือน้องแล้วก็ให้ทางทีมงานเราเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะไปก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยทางตู้คำกับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปหาทางน้องเพิ่นกันเลยเนาะทีมงานเราเข้าไปกันแล้วพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปพร้อมกันกับตู้คำพี่น้องตัดภาพออกมากันอยู่ที่หน้าเฮือนน้องตาลและน้องเตยเนาะพี่น้องเนาะก็สิเข้าไปพร้อมๆกันกับทีมงานเลยพี่น้องเอ้ยเนาะสามคนสี่คนสี่ตู้พี่น้องเนาะ <laughs> เสียงก็สีเหมือนเป็นหวัดเป็นไอเลยนะพี่น้องเด้ออากาศมันเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย
ชื่ออะไรชื่อตาลบ่
อื ม
น้องน้องเสือแดงชื่อตาล
เนาะ อ่า
ผู้เอื้อยและชื่อเตย
สบายดีเด้อเนาะตู้ตู้
โดยสบายดีเด้อตู้คำ
โดยสบายดีน้องเนย น้องตาลนำเนาะ อื้อหือ
เอาไปมุมนั้นอีกเดี๋ยวจะเป็นมุมเดียวกัน
แม่เนาะคอยสิเอามุมนี้แหละคอย
ในเออโอเคโอเค
อ่า
น้องเตยไปไสมาคือบทอยู่เฮือน
ไปกนมัน
คนมัน
โดย
อืม
กดเอาเงินบ่
แม่น
ได้เงินเท่าไหร่
ไปกนช่วยป้า
เอา
บ่แม่นอันไปหับจ้างบ่
บ่
ไปกนมันบ่บ่สิถามได้เงินบ่โดย ได้เท่าไหร่ไปกนซอยป้าตอบนะได้
สรุปได้เงินคือบ่ได้
ตอบบ่ตรงคำถามสรุปว่าได้เงินบ่หรือบ่ได้เงิน
ได้อยู่
เท่า
ได้อยู่
โดย
เท่าป้าเพิ่นขายพุ่นแล้วเนาะ
โดยโดย
แม่นบ่ เอา
ไปก้นมานี่ต้องได้มาปาดอีกบ่หรือว่าอะไร
มาพัก
หรือว่าไปขายเลย
บ่รู้
บ่ฮู้นำเพิ่น
โอ้มีแต่หน้าที่ก้นซอยเพิ่น
โดย
แล้วก็ที่เหลือเพิ่นก็จัดการเอง โอ้
โดย
พอเพิ่นไปขายก็เพิ่นแบ่งให้เจ้าใช้น้ำเงินกันเนาะ
โดย
อืม แต่ก็คือสิบ่ซ้ำเพิ่นดอกเนาะเพิ่นให้ใช้เล็กๆน้อยๆแหละเนาะ
โดย พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ตอนเช้านี่
โดย
อืม
กินแล้ว
ได้หยังกินน่ะนะ
มาลวกหมี่
ลอกมี
โดย
อืมเอามีมันจะไส
มีซื้อเอา
เอา เห็นได้ว่ามีข่อยมาให้ช่องหอยตอนน่ะยังบ่เบิดบ่กำลังสิถาม <laughs> คือว่าเห็นลวกกินตั้งแต่มื้อนั้น
เนาะ
อืม
คือได้ว่ามียังบ่เบิด
กินแต่หมี่เนาะบ่ได้กินข้าวบ่ฮะบ่ได้นึ่งข้าวบ่
หนึ่ง
อืมกินกับข้าวจ้ำกินกับข้าว
โดย
อืม
เนาะๆเนาะ
ข้าวหายังอยู่บ่
ยัง
ยังหลายบ่ยังจักโล
ยังประมาณโลหนึ่ง
ยังประมาณโลหนึ่ง
เข้ามาใช่
อืม
จะซื้อมาให้บ่
บ่บ่ข่อยยังบ่ได้เคยเอาข้าวมาให้น้องเพิ่น
เจ้าซื้อเองบ่
โดย
โอ้ เกี่ยวมีคนมาให้
ซื้อเทื่อละโลสองโล
แม่น เอาแล้วเนาะพี่น้อง
ตามงบประมาณเนาะ
เป็นธุรกิจหลายพี่น้องไปเบิ่งเด้อรับโทรศัพท์ก่อน
ผู้สาวโทรมาแล้ว
ใครได้มาได้เงินแหละ ซื้อไม่พลอยเด้อ
โดย
ซื้อไม่พลอย แต่ว่าน้องตัวบี้ซื้อมาให้ก็ได้
โดยโดยเดี๋ยวมื้อมื้อหน้าอาจจะซื้อมาให้ก็ได้
ไม่พลอยบ่ก้าน
คือว่าแถวนี้เพิ่นมีขายอยู่บ่
บ่ฮอดสาวพันดอกประมาณสาวพันนี่แหละไป
ฮะ
บ่รู้
บ่ฮู้
บ่สิบห้าก็ซาวเท่านั้นแหละ
โดย
มันบ่ได้เด้นี่มีแต่ขี้ดินนี่
อืม
แขกคนมาเพิ่นสิมานั่งเพิ่นบ่มีบ่นั่งนี่ ต้องปัดแต่ละมือกวด ทำได้เฮือนงามมันสิเฮือนก็สิบ่หกจะบ่ล่ะ
น้ำกินก็ไปซื้อมาเลยบ่
เจ้า
โดย
เออ
เจ้าต้องสอนน้องนำ สอนเจ้าเฮ็ดกินเป็นหรือบ่เจ้าเฮ็ดกิน
เป็น
เป็น
โดย
ทอดไข่หนึ่งข้าวมันยังเป็นเบิดตำหมกตำนี่ก็เป็นบ่
โดย
แกงหน่อหมอกหน่อไม้เป็นเบิด
โดย
อืม
อืม
เรื่องเฮ็ดกินบ่น่าเป็นห่วงจ้ะ เจ้าก็ต้องสอนน้องนำ ถึงว่าเพิ่นยังบ่เฮ็ดก็อย่า สอนให้เพิ่นเบิ่งนำ
ให้ฮู้เนาะ
แกงหน่อไม้มีหยังแน่
แม่น
ที่แรกขั้นตอนแรกเราเฮ็ดจั่งใดแกงหน่อไม้ก็บอกน้องเขาต้องต้มหน่อไม้ให้มันจืดก่อน มาน้ำข้าวเบือเนาะมาข้าวเบือ
โดย
น้องน้ำยานาง
โดย
นี่ก็ต้มตามขั้นตอนบอกน้อง ให้น้องเป็น
โดย
ขั่วไข่พร้อมขั่วจังใด หนึ่งเข่าหนึ่งจังใด บ่แม่นว่าถ้าให้กินแต่น้ำเจ้า
โดย
อ่า มีอย่างอีกว่านี่ตำหุ่ง
อันนี้เนี่ยว่าจะว่าห้องหนัก
ตำหุ่งเฮ็ดอะไรตำที่แรก
บอกจะว่ารถห้องหนักนะนี่
ฮะ ไผไม่เท่าบ่
โดย
อ่า
อืมไม่เท่า
อันนี้นะแม่มันแม่ชิ้น
เออ
อืม
อืม
อืมอืม
ตำหุ่งยังไดลอกก่อนนะครับยำแล้วก็จังตำแล้วก็ใส่อย่างแน่
ปลาแดกแป้งนัวบ่เนาะ
ต้องสอนในหู้ แมน
บอก
ถ้าบ่สอนบ่บอกเลยจะเป็นคนขี้คร้านถ้ากินแต่น้ำ
แล้วก็
แม่น
เอื้อยก็บ่ได้ เอื้อยต้องไปเฮ็ดเวียกกลหมอกกลมัน เวลาเอื้อยบ่อยู่น้องก็ต้องเอาตัวรอด อ่า
แม่น
เราต้องช่วยตัวเองนำ
แต่ว่า
เนาะ
แม่น
โดย
อ่า
เดี๋ยวน้องตาลคือสิเป็นอยู่มื้อหน้าข่อยอัน มาเขาเห็นเพิ่นต้มหมี่
มา
อืม
กำลังเทน้ำมันบ่คือเทน้ำ
แม่น ล้างใส่แจ่วบ่
เออใส่แก้ว ใส่เครื่องปรุงมันนะบ่อืม
ใส่เครื่องปรุงนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ปรุงเลยเนาะมื้อน่ะ
อืมบ่ได้กินซ้ำปะจักกินอยู่บ่มื้อน่ะ
โดย
อืม
กินอื
เออ
ม อ๋อส่ง เอ่อไอ้ตัวบี้มาให้มื้อนั้นบ่น่ะ
โดย
ป้าพอดีงามเลยเนาะ
ตั้งชื่อมาขาดอันนี้บ่
แม่น
<laughs> ไปส่งแต่งตู้ส่งแต่ง
หรือว่าหรือว่าส่งเก่าบ่
ส่งแต่งค่อยบ่ค่อย
ส่งแต่งส่งแต่ง
เขาไปจะอยู่ที่แม่
มันเป็นส่งอันตั้งแต่ข่อยยังน้อย
เขาไปจะอยู่ที่แม่แล้วเขาเอาเอ็กอยู่กับเขา
อืมโดยโดยโดย
อ๋อมาแล้วบาด เป็นก้อยเป็นมันอย่างบุเอสเฮิร์นเอสชานอย่าง
อืม โดยโดยเนาะบ่ยัง
ถูกเพิ่นบ่เนาะ อ่ะ
ได้ไหมมาก็ขาย
แล้วว่าอย่างนั้นนะไอ้เฒ่ากับแม่นี่ขายไม้
โดย
ขายไม้เสียเทือน
บ่รู้
มาฮู้นำแล้วบ่
อืม
อืม ขายไม่เกลือสิเทือนแหละ ขึ้นไปเวียงบ่แล้วว่ะ
อย่าลืมเด้อน้องตุบี้เด้อสำคัญ
ไม่พลอยเนาะ
คือความสะอาดเนาะ
ความสะอาด
ความสะอาดนี่สำคัญ
คอยบอกกล้านั่งแต่คอยมาในคอยบอกกล้านั่ง
โดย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 
คอยปัดเพื่อคู่คนได้กิน
ของเรา อืม
โดยโดยโดย
อันนี้ของกูนี่
มันเปื้อน มันมีแต่
แม่น
แม่น
ขี้ดินมันหก
อันนั้นของกูนั่นอันนั้นของกูนั่นนั่นของกูนั่นคู่
แม่น
อืม
คน
เฮียนให้เป็นคนสะอาดนำ
ปั่นเพื่อเขาของบริใจค่ะ
โดยโดย
ยังเป็นคนสะอาด
แม่น
อืม
คนดุ
เฮ็ดทุกอย่างเป็น เอาตัวรอดเนาะ หนึ่งมาความสะอาด
แม่น
ความสะอาดนี่สำคัญที่สุดแขกไปไทมามันก็ถ้าเรือนเราสะอาดน้อยก็อย่ามันก็น่าอยู่
แมน
บ่มีไม้กวาดบ่
มันบ่มีเนาะ
บ่มีเนาะ
จักปีแล้วผมยังไม่กวด
บ่ฮอดปี
บ่ฮอดปี
และเฮ็ดจั่งใดอยู่ซะคันสมมุติว่าหม้องอยู่หม้องเซาเรามันรก
เอายังปัดเอายังกวด
อา
เชื่อ
ฮะ
โดย
อยู่ในไรแต่ละมือ ไปถามแม่ไปลิ้นบ่ ฮะ หมู่พาไปลิ้นอยู่บ่ชวนกันไปลิ้นอยู่บ่
ไปหลิ้นเรือนไกล
ไปลิ้นใกล้ๆก็พอ
โดย
อันนี้ว่าว่าจะมาบอก
อืม
อันที่เจ้าไปเฮ็ดเวียกยามกลางคืนนี่ อันเจ้าว่าล้างถ้วยล้างบ่วงนี่ย้าแล้วบ่
โดย
ไปจักมื้อ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปซ้ำ
โดย
เว้าชื่อ
โดย
อืม
ถ้าอยากให้ซอยนี่ เดี๋ยวคอยสิบอกก่อนเจ้าต้องเป็นคนดีเป็นเด็กดีเป็นคนหู้
แม่ ทางความเด้อ
ต้องอยู่ ชมว่าเฮาบ่มี เฮาอยู่บ่เหมาะไอ้แม่ ถ้าให้ผู้ใหญ่เพิ่นซอย เนาะถ้าว่า อันนี้นะคอยบ่ได้ว่าว่าเจ้าเป็นคนบ่ดีอันนี้คอยไปซอยไปกระยาคอยบอกก่อนเด็กน้อยแต่ละคน
แม่น
ถ้าว่าเฮาซอยเป็นคนถ้าซอยคนบ่ดีคนขี้ดื้อเอาเงินให้ แสนหนึ่งกับเบิดเบิดแบบบ่มีประโยชน์ไปลิ้นคือซื่อๆคันเอาให้แสนหนึ่งเอาให้ล้านหนึ่งกับเบิดว่าเขาเอาเงินไปซื้อลิ้น
โดย
มันบ่มีประโยชน์คำว่าข่อยก็สนับสนุนให้เด็กน้อยคนนั้นไปเป็นคนชั่ว
แม่น แม่น
คือเก่ามันบ่เกิดประโยชน์ นั่นข่อยก็ต้องเลือกซอยคนที่รู้จักความ คนดุ คนพังความ คนบ่ดื้อ เนาะ
โดย
อ่า มันจะมีประโยชน์
แม่น
แม่น
ต่อคนในบ้านต่อสังคม ต่อชาติ มันก็บ่วุ่นวายสั่งให้ให้นั่นให้นี่ให้กะ
บ่สร้างความเดือดร้อนให้เนาะ
บ่สั่งความเดือดร้อน
อืม
อยู่เฮาอยู่เอาเหมาะแม่แม่ อ่าเฮาบ่ไปลิ้นไปหยังกลหมอกกลมันถูกต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยป้าซอยลุงน่ะ
อยู่ซำเฮามี
ถึกแบบนั้นน่ะ ว่าขี่รถปืดปืดบาดบาดไปกับหมู่กับครูไปลิ้นน่ะบ่ได้แบบนั้นน่ะ
เฮาก็เป็นผู้หญิงอีกเนาะ
เฮาเป็นผู้หญิงพร้อม
อ่า มันสิบ่งาม
อืมอันนี้บ่าวบอกเตือนไว้
อ่าบอกไว้
เตือนสติไว้ แล้วก็เป็นแบบอย่างให้น้องพร้อม น้องคันน้องเจ้านี่เราเบิ่งเจ้าได้เจ้าใหญ่มาเจ้าเป็นอะไรเราก็สิเดินตามเจ้าแหละ
แม่น
แม่น
ถ้าเจ้าเป็นคนดีแล้วก็สิเป็นคนดี
ต้องเป็นแบบอย่างให้น้องที่ดีเนาะ
แมน
โดย
อ่า
คันเจ้าเป็นลิ้นใหญ่มาแล้วก็อยากไปลิ้นคือเจ้า ถ้าเจ้าเฮ็ดกินเก่งเราก็สิเฮ็ดกินเก่งเราเบิ่งนำเจ้า
เฮ็ดกินเก่งหาเงินเก่งเนาะ
อืม
อ่า
เจ้าหาเงินเก่งแล้วก็สิหาเงินเก่งเราเฮียนนำเจ้า
อืม
เจ้าขี้คร้านแล้วก็ขี้คร้าน
ว่าเจ้าเป็นนั่นเอื้อยกกเจ้าต้องนำพาน้องๆเพิ่นเฮ็ด
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเคยได้ยินบอกคำเรา
เพิ่นหา
อืม
อันนี้บอก เนาะ ยันบ่มีคนบอก พ่อแม่เจ้าบ่ได้อยู่นำข่อยสิขอบอกแทนพ่อกับแม่เจ้า อ่า
พ่อแม่เจ้าก็บ่อยู่เนาะอ่าเดี๋ยวมันสิมี
เพราะว่าข่อยสิเข้ามาช่วยนี่ข่อยสิสืบเบิด
ใครบอกใครสอนเจ้า
ข่อยสิถามเบิด คนในบ้านบ้านไหนคือกัน
แม่น
สำคัญข่อยถามให้พ่อบ้าน
แม่น
ว่าเป็นตาซอยบ่ผู้นี้เพิ่นดื้อบ่ เพิ่นดุมันบ่ เพิ่นคันเพิ่น เพิ่นสิบอกแล้วดอกเพิ่นพ่อบ้านนี่เพิ่นสิฮู้เบิดคนในบ้าน
ลูกบ้านเพิ่นเนาะ
เด็กน้อยผู้ใดเป็นจังใดเป็นจังใดเพิ่นฮู้เบิด
ครอบครัวแต่ละคนเนาะ
แม่นคำว่าโอ้เราเป็นเด็กดี
ช่วยเราได้เออ
ช่อยเราแน่อีตนเราเราอยู่กับน้องสองคน
อืม แม่น
ทางชุมข่อยนี่ก็สิช่อยเต็มที่ ของน้ำบ่มีนี่ก็ช่อยให้มี
ใดบ่มี
ใดน้ำบ่มีก็สิช่อยให้มี
อืมเฮือนบ่มี
อ่า คำว่าดื้อแท้ขี้ดื้อแท้นี่ เพิ่นบอกมานี่ก็มันก็ทำช่อยให้กับ มันบ่มันมันบ่เกิดประโยชน์
แม่น
โดย ซำส่งเสริมเนาะ
อ่าซ้ำส่งเสริมเด้อพังเอาได้ละเด้อคอยบอก
อืม
บอกคือคือเอา สำคัญคือน้องเจ้านี่นี่ หากก็เริ่มไงเฮียน เฮียนหูเฮียนห้องใดเลย
ปสาม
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 อืม อยากได้รถถีบ
<laughs>
อ่าได้รถถีบขี่ขี่ไปโรงเรียนบ่ เจ้าขี่เป็นบ่รถถีบ
โดย
ขี่เป็นแล้วเอาบ่มีที่ขี่เป็นไรบ่มีรถถีบ ขี่น้ำมูบ่
ไปเรียนนำไผ โอ้เรียนนำห้มู่
ปันเป็นแล้วบ่เดี๋ยวนี้ อ่า ให้ขี่ไปโรงเรียนได้บ่ให้ขี่ไปลิ้นได้
<laughs>
แล้วได้รถถีบขี่ไปทางเฮือนนั่นขี่ไปเฮือนนี่โรงเรียนบัดบ่ขี่ไปบัดนี่
เลยเฮาลง เลยโรงเรียนจักเนาะ
กายโรงเรียนบ่เอาได้
อืม เลย
<laughs>
เฮ้ยเด้อ
บอกไปโรงเรียน
บ่เอาได้เออ
ลูกเด้อ
ซ้ำเนาะ
อืม
แล้วที่เพิ่น
อ่า เอ้ยก็ต้องเบิ่งน้องนำ
บอกสอนน้องอันใดบ่ดี
อ่าสอนน้อง
เออ
อันใดดีก็
หากอยากให้น้องเป็นคนดีหรืออยากให้น้องเป็นคนชั่วเราต้องขึ้นเอา
แม่น
เราเป็นเอื้อย เราต้องสอนน้องเอาแนวงามๆแนวดีๆให้น้อง เฮ็ดให้น้องเบิ่งให้มันเป็นแบบเป็นอย่าง
น้องสิเฮ็ดตามเนาะ
อ่า เฮาสิอยู่แบบนี้ตลอดไปบ่เฮาต้องคิด มือนับใหญ่เลย อีกสองปีสามปีให้เป็นชาวเลย
แม่น
เป็นสาวเต็มโตได้บัดนี้
อืม เฮาต้องคิดว่า อย่าอยู่ แบบนี้ตลอด อืมต้องมีอนาคตให้ดีกว่านี้
แม่น
มือเฮือนนี่บ่มีฮอดมีหยังเลยนี่อ้อแม่พากะ
อืม
พากะตอกกะแตะนี่
ขนาดประตูล็อกนี่ก็ยังอันเพิ่นใส่เสื้อกอะไรตุสิเลย
แต่ยานเนาะผู้บ่าวมาคืนก็คืนเด้
ล็อกกะ
โอ้
อืม
หรือว่าจากพระแบบนี้อยากให้ผู้บ่าวมาหาบ่
<laughs>
อ่าบ่เอาได้เอ่ย
แม่
แล้วบ่ทันได้ใหญ่
อ่า บ่เอาได้
ยานั่นแหละพ่อแม่ก็อยู่ไปทำงานทุก
อันนี้ในนามมาบอกมาสอนแทนพ่อกับแม่เจ้า
แม่น
เป็นห่วง
พ่อแม่ก็สิ ดีใจแล้วเนาะมีผู้มา
นะ
อืม
กลางคืนนี่นอนใช้คืนนี่ นอนอยู่นี่บ่
โดย
คือบ่ไปนอนน้ำไม่เฒ่าคำมา
มื้อแลงสิไปนอน
คำมาเดี๋ยวไปนอนน้ำไม่เฒ่าเอา
โดย
เฮือนเพิ่นสูงเนาะ
เฮือนเพิ่นสูงเฮือนเพิ่นแน่นพาน้องไปนอนพุ่น
แม่
โดย
เพราะว่าน้องนี่ติดเจ้าเจ้านอนใส่เราก็นอนน้ำเจ้าเ
แม่น
แม่
พราะว่า เจ้าพาเราไปนอนป่าเราก็จะไปนอนป่านะ
<laughs>
อ่า
ถ้ากลางเว้นมากะมาเมียนมาเบิ่งก็พอเฮือนกัน
อยากพาน้องบ่อยากพาน้อง ทุกข์ยากบ่ซะ
บ่
อ่า
อืม
มันคันอยากมาลินอยู่นี่ตอนเว้นกับมาลิน
มาเปียดมาเมียนมากวาดเนาะอืม
อ่ามาเมียนมานอนนั่งลิน คำไปนอนน้ำไม่เท้าหรือว่าไม่เท้าให้บ่
มาเมียน
บ่
<laughs>
ไม่เท้าให้อย่างว่าแนวนึง
นี่ไม่ถามบ่ได้ให้เนาะ
อืม
อืม
ให้ก็เขาต้องเบิ่งว่าเฮานี่
ดื้อบ่
ดื้อบ่
ไม่เท่าจังให้เนาะ
ขี้ข้านบ่บ่พังความบ่
อืม
มาวันนั้นเราจมหาสิง่าย
อ่าเพิ่นจังให้
อืม
เราก็จมแล้วว่าหลานเราก็แพงคือกัน
อืม
คำว่าเฮาอยู่แต่เฮาเฮาอยู่บ่เหมาะแม่แม่ เฮาดูเฮามัน เฮาพังความผู้ใหญ่เฮาบ่ดื้อ อยู่ดีเพิ่นบ่ให้ดอกคันเพิ่นให้เจ้าอยู่ดีเพิ่นให้เจ้ามาบอกให้รถ เออ ข้อยสิพาพ่อบ้านรถไปหา คันเจ้าอยู่ดีหลานอยู่ดีๆก็ยังหายยังจมนี่ห่วย
มันอะไรดี
สิพาไปปัวเท่านั้นแล้ว
อืม
<laughs> แต่เพิ่นให้เพิ่นมีเหตุผลเบิดผู้ใหญ่น่ะแม่นเพิ่นฮักเพิ่นแพงเจ้า
อันนี้ เพิ่นมีเหตุผลเด้อ เพิ่นหักเพิ่นแพง
อ่า
อ่า มานี่ก็มาปั่นความสุขให้
มาแบ่งความสุข
และการบอกให้เจ้าฮู้
อืม
โลกของมือนี่มัน เฮามันมีหลายมุมมุมมืดมุมแจ้งก็มี
อืมแจ้ง
แม่น
โดย
อ่าใหญ่จะน้อยนี่เรือหมู่ชวนไปหันไปนี่ ระวัง เบิ่งคักก้อนยังไปใส่ก็คือกัน
หมู่คนนั้นดีบ่ซัวบ่เนาะ
แมน
ก็เบิ่งเอา
ข้าจะไปและถ่ายฮอดสิบเจ็ดสิบแปดแต่เฮ็ดบัตรไปทำงานโลดอยู่ไทยผู้
แม่น
แม่น
ได้เงินเดือนอีกต่างหากอืม
ได้โลดเงินเดือนหมื่นสองหมื่น
ได้ผักมาให้แม่อีก
ผากไม่ผากไม่เทือนอีก
อืม
โดย
อ่า อย่างน้อยน้องตาลคือมาคือหายคืออย่างแท้ พอมาบอกเด้อลูกเด้อ
<laughs> บ่ได้ให้ได้นี่เออ
แน่นไปลุกลุกผู้ไปเอายังอยู่รถผู้
อ่ะไป
อ่ะมีหยัง
ไป
อยู่ในรถผู้จัก
จะซื้อหยังมา
เอา
มีหยังไปเอาบอกไอ้น้องไปเอารถ
ให้ไปเอาเองเด้อบ่ตู้น่ะ
ไปเอาเองเลยบริหิวมาให้เลย
ไปสไป อ่าไปเอาเองแล้วเนาะอืม
ยังได้รถถีบปะจ๊ะ
โอ้สบายดีเด้อไม่ถามเด้
จักว่าเด้อเรารถถีบหรือว่ารถจักรเนาะบ้านนี้เนาะ
อ โดยโดย
อืม
ดีใจอยู่บ่
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเฮือนชานน้องเพิ่น
ใจเยอะป่ะ
อะไรเพิ่น
ป้า
ดื้ออยู่บ่ฟังความอยู่
เอาความอยู่แล้วบ่ได้เป็นอย่างไรหลานอยู่ได้
อืม
อืม
นี่อันนี้ไม่เท่าก็เป็น นั่นเขา
อื
ตาเขา
มพูดอะไรพี่น้องเอ้ย
แต่เฮอไทยเฮอมันคือว่าอะไรเนาะ
ประตูไม่ตู้ไม่เฒ่าเพิ่นมาเบิ่ง
เคยเคยเห็นอยู่
เคยเห็นรู้จักกัน
เออ
อืม
มามาเบิ่งนี่ย่านพาหลานไปขายบ่ได้ดีใจ
ดีใจได้ยินข่าวว่าอันเพิ่นสิมาหามานี่แล้วก็
เอา
อยู่มาพังนะมานี่ได้แล้วว่า
เออย่านมา
โดยโดยโดย
มาถามแต่สาวผู้
แม่นแม่น
ไหนนี่เขาจะพาหลานไปขายเลยมาเผาเอาได้
อัน อันนี้ได้
<laughs> แม่นเนาะ
บอกว่าว่าอันเพิ่นสิมามื้อนี้บ่ลูกว่าเออเพิ่นสิมามื้อนี้แล้วก็
ต่างกันอยู่สองคนเนาะ
อ่า
เลยนั่น
อื
พอดีเห็นรถมาแล้วกันย่างมา
ม โดยโดยโดย
มื้อนั้นมาก็เห็นเพิ่นนี่มา
อ่า
ใช้เฮือนเจ้าอยู่ทางไหนฉัน
ก็มาอยู่เทิงพุ่น
อื
อ๋อ
อยู่เทิงบ้านเทิงวัด
ม
เอาเอา
คำเรียนเพิ่นอยากมาเล่นอยู่นี่ตอน
ก็
กลางเว้น
เว้นกับมาซะ
มาเขามาอยู่นี่กินอยู่นอนอยู่นี้เขานำบ่
อ่า
แต่
ไปไม่เท่าก็บ่มื้อนอนนำอยู่เขาก็บ่อยากเมื่อเลยเฮ็
เนอะ
เมื่อให้เมื่อนอน
ดได้กะ
<laughs> ไม่เท่าก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
พุ่นนอนเลย
อยู่ผู้เดียวไม่เท่ากัน
อ่าแต่ว่าเฮือนเพิ่นเม็ดชิดดีอยู่เนาะตู้เนาะอ่าอยากให้ไปนอนเพิ่นแหละ
น้องชายอัน ลูกชายลาเล่าก็มานอนน้ำลาวอยู่ค่ะมีเมียเขาไปนอนพูดแล้วก็ทำมาประเล่นมานอนนำไม่
อืม โอ
โอเคเนาะเดี๋
เท่า
้มาเบิ่งนำแม่เฒ่าได้เนาะเฒ่าน่ะไปซะ
ยวให้ น้องเพิ่นเอา อิหยังอยู่รถ
พาน้องเพิ่นไปเอานั่นก่อนพี่น้องเอ้ยใช้เกิบบ่ใส่บ่อีดะ
เกิดไปใช้เกิดบ่
อืม
บ่ได้
โอ
มีบ่
ไปโรงเรียนบ่ลงมานี่นะ
้
พาเบิ่งอันนี้
เกิบบ่มีบ่
พาอยู่กับเอ่ยเลยยา
อ่าบ่ต้องใส่ดอก
มาบ่เป็นหยังเนาะได้จังใส่
อ่า บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่
อ่
ไปจ้าผู้มี
ย่างไปโลด
าเธอเพิ่นได้เสื้องามเลยพี่น้องส่งเสื้อน้องตัวบี้มาให้เนาะ
น้ำเรามามาเนี่ย
มีเสื้อผ้าบ่น้องตัวบี้มื้อนี้
มีมีมีเซลไฟ
เสื้อผ้า
เซอร์ไพรส์บ่
ขึ้นหลังรถหรือว่า
ป้าพวกพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีเซอร์ไพรส์น้องๆเนาะมื้อนี้ลูกๆหลานๆเห็นภาพนี่แล้วก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเฮาได้ช่วยเหลือ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากกว่าเฮาเนาะก็ซอยตามที่ซอยได้พี่น้องเอ้ย อืม อ่ะตู้คำขอยืนอยู่ทั้งพี่แหละ
ได้เรื่อยๆเนาะ
บางเสาพี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอารถครับเอารถของ
มีหยังนะไปเบิ่งน้ำก่อนนะ
บ่กับไข่ถึงว่าตู้เด่นนี่ไหนแน่
ได้บ่
ไอ้ยาวให้ไอ้ยาวยื้อให้
ไข่แล้วก็มียังมีอีกอยู่ดอกเนาะ
ไอ้ยาวไอ้โยง
มี อีก
ไปไปเอาอีกอยู่ในจักมียังไปจัก
ยังมีอีกบ่นี่
มี
อ๋อ
พอบ่นี่ พอแล้วบ่
โดย
พอแล้วเอาเข้าไปในก่อนเข้าไปในก่อนแดดแดดแดด
เข้าไปได้ก่อนเข้าไปได้ก่อน
มันแดดมันแดดเนาะ
มันฮ้อนแดดแล้วนี่
อืม
อืม
ยังบ่เลิศบ่นี่
ยังบ่ทันตัวบิ
ยัง
ยังบ่เออบ่มีอีกเด้เนาะ
ยังอีกบ่ พึกแท้บ่
ยังว่ามีอยู่เพิ่นว่า
มียังให้บัด
ปา
จังหวะ เบิ่งนำกันเนาะครับเบิ่งนำกัน
น้องโทบี้
เนาะแต่ว่าน้องเพิ่นว่าพ่ออะไรตะกี้
พ่อก็ต้องให้ที่ก็ได้ไป
<laughs>
บ่ได้ยินป้าคนนั้นเป็นเด็กดีเด็กดีต้อง
เนาะ
ต้องมีรางวัลบ่ตู้
มีรางวัลให้
รางวัลใจดีอยู่นี่แหละผม
แล้วอยู่นี่อยู่นี่บ่
อยู่นี่นี่ผมอยู่นี่
ผม
อยู่ห่มนี่แหละเนาะ
นี่ผมก็ไม่นี่แหละ
อืม
อื
นี่แหละ
มอ่ะพี่น้องเอ้ย
พอบ่เขาอีก ฮะ
โอ้ย
พอก็ได้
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 บ่พอบ่พอบ่พอเอาอีกเอาอีก
เอาอีกบ่
เอาอีกเอาอีกให้เลย
เอาอีก
เอาอีกบ่อ่ะ
เอาอีก
จัดไปน้องตุบิ
จับไปมีอย่างเด้บาดนี้เนาะ
จับกล้องให้
ก็ใส่
อ่า
มี
ตู้ซิดเลยนี่
อ๋อ
ตู้ซิดได้บ่
หาหาเนาะหาอ้ายหาตัวซิดเนาะ
น้องตุบิเนาะ โดย
สบายดีเด้อ
มาอย่างกับตู้ซิดนี่แหละขับรถกับตู้ซิด
โดย
แน่มันนะเนาะ
ทุกคนทุกคนขึ้นรถแล้วก็นอนไม่ต้องไง
เดี๋ยวจักหน่อยนี่ จักหน่อยนี่ตู้ชิดเปิดประตูให้คอยน้ำจักหน่อยนี่
เปิดให้อีก
เปิดให้ลงอีก เนาะพี่น้องเนาะ ไปกัน
เอาเอา
เอา
ไป
อย่าพาตู้อย่าพาอย่าพาไปไปก่อน
เดี๋ยวมีให้อีก
นะเนาะ
เพิ่นรถขึ้น
รถเสียงดังเนาะ
แม่นแม่น
รถรถแต่งรถแต่ง
รถแต่งรถแต่ง
แต่ รถขี่ไปให้ไปหน้า
ขี่ไปบุญกับบ่ได้บ่
บ่ได้เลยเขาจับเลย
มาบาทนี้
เสียงดังรบกวนชาวบ้าน
ฮะ
เอาเรื่องของเขา
เขาเรื่องของเขามาดิ
มีอย่างนี้บาทนี้เนาะเอากระเป๋าให้
เอากระเป๋าให้
เอออ่ะ
เอา
เอาบ่เอากระเป๋า
รับตาก่อน รับตารับตา
ลับตาลับตา
เอาปงลงก่อน
รับตารับตา
ลับตาเออ
เอาปงลงก่อนก็ได้
ตาเบิดสองไอ้น้อง
อ่าปงลงก่อนอ่า
เออเบิ่งก่อน
เอา
เอาไข่เอาลงแปะอันตั้งลงเออแล้วอ่า
เออลองมันเตะเดือดตาลงดี
เอาลงจะเจ็บเอ
ลงไปนอนลง
เอาเอารับตามานี่
อลับตาลับตา
อ่า
รับตาเบิดสองคนรับรับได้อย่ารับขี้ตัว
อืมอืมอืม
รับตา อ่า
ๆหืม
ไม่ยังชื่อโมงมาให้บ่
แทนแทนแทน
กล้องยังอะนี่
โมงแน่นี่
โมงบ่
กล่องมงเออกล่อง
แม่นแม่นมือตาดู
อืมมันตาเบิ่งดู
กล่องนาฬิกาโอ้
ชื่อโมงมาให้
ไปได้สิได้ใส่มา
เอาบ่โมง
เอา
เอาเอาเอาให้เอาให้เอาให้
เอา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 
เอาสาให้ทายเบิ่งดู
โอ้จะขอบใจอีก
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
เอา
เอา
เอาไปยังกันนะ
เอา เฮ้ย
เงินสองพันกีบ
<laughs> สองพันกีบ
ฮะ
เฮ้ยบ่แม่นไหน
ฮะโอ
ยังคือลายใบ้
บ่แม่นไหน
เอาบ่แม่นโมง
แท้บาท
เออ
บ่
เป็นปึกโอ
บ่แม่นไหนตู้
อ๋
้เป็นปึกเลยพี่น้องเอ้ย
นับเบิ่งนับนับเบิ่งไหม
อโธ่
เบิ่งบ่าวถือให้อันนี้เอา
เออนับเบิ่งนับเบิ่ง
อื
อื
ม คิดว่าสิ
ม
นับไปพี่นับนับจะดี
ได้นานาฬิกาเนาะ
โอ้ขมิ้นค่อยนี่ค่อยเอากล้องค่อยบ่เอาเงิน
เออ
เอาซะเอา
บ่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 เอาเงินบ่บ่
เออ
ปา
กล่องคอยไว้คืนนี่
โธ่
นับนับได้ให้น้องจับไว้นับเบิ่งอืม
อืม
อ่ะขอบใจตัวสิทธิ์เนาะ อืม
พวกเพิ่นนับพี่น้อง
เคยได้หลายไปนี่อยู่บ่
เท่าไรอะน่ะ
ฮะ
นับเท่าไหร่
เท่าไร
ถ้าได้ฮู้บ่
ล้านสองแสนห้าสิบ
ล้านสองแสนห้าสิบ
ล้านสองแสน
แม่นบ่ เอา
นับไม่ให้นับนับนับใบแสนให้น้องจับไว้เออปีนมาพี่
ทำไมทำไม มาปีหน้ามาพี่ อย่าอายปีหน้ามาพี่
นับไปนะพี่เออนับเบิ่ง
ปีนมาเออ
อ่า
นับเบิ่ง นับกันคัก
สิบ
เท่าไรบาทนี่
ล้านปลาย ล้านกับ
สี่สิบ
อ่า
สี่สิบห้าสี่สิบสี่
สี่สิบ
สี่สิบเจ็ด
เจ็ด
สี่เจ็ดพันกีบ
พัน
เออมาก็จะเอาตัวนั้น
พอบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
ฮะ แม่นบ่
ให้น้องเพิ่น
เออกอดกันก่อนกอดกันให้เบิ่งก่อนกอดกันให้เบิ่ง
เออ กอดกันกอดกันแพงกัน
อ่ากอดกันก่อน
อ่าระวังเหยียบไข่ลูกระวังเหยียบไข่
อ่า
อ่
อ่า
บ่ได้กิน
ากอดกอด
กอดจะดีกอดจะดี
จำเลยเนาะคันเหยียบ
กอดเอ
อืม
ไข่เพิ่น
อ ยังยังบัดนี่ยังรถถีบบ่ โอ้ยหลาเพิ่นสิให้ดีใจบ่ลูก
ดีใจป่ะลูก ดีใจป่ะ
อื
ยังบ่ฮู้เนาะข้อยกะ
ม เคยได้หลายชำนี่อยู่วะลูกฮะ
เพราะ อืม น้องเพิ่นดีใจเนาะ
บ่เคยเนาะ
เอาไว้ให้น้องไปโรงเรียนนำเด้อ
โดย
ไปโรงเรียน
ให้น้องเพิ่นถือดู
อ่าชื่อกินอย่าลองจับมึงดูลูกจับมึงดู
ให้น้องน้องเพิ่นดีใจตู้
อ่าหายกอดเอาน้องดูกอดเอาน้องดู
เอาผมขึ้น อืม
อ่า
โอ้ยเนาะ
อืม บ่เคยได้เนาะเป็นหนาพี่ละเป็นหนาพี่ลูก
แม่น
อ่า
เคยได้จับเงินหลายชำนี้อยู่บ่ อืม
เนาะ
ฮู้บ่เท่าไหร่อันนี้
บ่ฮู้ซ้ำ
บ่ฮู้ซ้ำ
เออนะครับ
น้องบ่ฮู้ซ้ำเนาะ
ให้เอื้อยเก็บไว้เอื้อย เก็บหักษาไว้ดีๆเด้อ
แม่น
ไว้ซื้อสิ่งที่มันจำเป็นเด้อคือว่าไว้ให้น้องไปโรงเรียน
อ่า ชุดชุดน้องนี่มีจักชุด โรงเรียนนี่ชุดของโรงเรียนนะลูก
บ่รู้
ฮะ จะมีจักชุดอีกละ
บอกได้ไหม สาม
สามชุดบ่เออสาม
สาม
อืม
ชุดชุดมีแล้วเกิบได้มีบ่ลูกเกิบเกิบบ่มีเกิบโรงเรียนบ่มีเกิบเบอร์อย่างเด้บัดนี้เนาะ
เกิดบ่มีไปซื้อเอาเด้อ อืม
อืมเกิบเบอร์ยังลูก
สามสิบห้า
สามโอ้
สามสิบ
บ่ใหญ่แท้ลูกข่อยยังใส่สามสิบเจ็ดโอ้ บ่แม่นลูกบ่แม่น
บ่แม่นน้องน้องบ่ฮู้ไปซื้อ
ตีนซ้ำกันจักมึงแทะมึงดูเอาไว้แต่ซิด
อ่าเอามานี่เอามานี่เดี๋ยวบัดมีเวลาเดี๋ยวพ่อจะพาไปซื้อ
แม่น
เด้อ
อืม
อ่าดีใจบ่อีลาดีใจบ่
ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะเพิ่นดีใจแฮงอะไร
อ่า
เดี๋ยวสิแนะนำเอื้อยก่อน
เราก็ดีใจนำคือกัน
ใช้เงินให้มันเป็นเด้อ
โดย
ให้เป็นประโยชน์
โดย
ปีชังอันคือคุมือนี่น้ำถอกน้ำท่อมอย่าให้คอยได้ยินเด็ดขาด
โดย
ให้เป็นเด็กดี
โดย
เงินบ่ได้หามาได้ง่ายๆอย่าคิดว่าได้ง่ายแต่สิใช้ง่าย
แม่น
แม่น
คิดว่าเฮาบ่มีคิดว่าเฮาเป็นคนจนคนทุกข์ เฮาบ่มีพ่อบ่มีแม่อยู่นำคิดอีตนน้องน้องยังเข้าโรงเรียนอยู่
โดย
เด้อ อยากกินกะเฮาก็เบิ่งว่าตัวใดมันแพงเฮาก็ เฮาก็เบิ่งเอาตัวใดมันแพงเฮาก็บ่กิน
งบพอถึงบ่พอบ่เนาะ
แม่นเฮาต้องคิดใส่อนาคตเฮา
แม่น
โดย
ข้างหน้า เด้อ
โดย
เฮาต้องคิดใส่อนาคตเฮาอยู่ข้างหน้า มันมีอันอยู่มีหลายมื้อนี้อนาคตเฮาก็ต้องว่าเฮาสิกินหยังมื้ออื่นมาเห็นบ่
โดย
เฮามีได้ก็บ่แม่นว่ามันสิบ่เบิดได้
อ่า แม่น
เฮามีแล้วเฮาก็ต้องหาเติมอีก บ่แม่นว่ามีแล้วสิบ่หาเนาะ
สำสำคัญอย่า อย่า ซื้อสิ่งที่ว่ามัน บ่ดีบ่เป็นประโยชน์เด้อ
มันบ่เป็นประโยชน์
บ่เอาเด้อ
โดย
ข้อยเพราะว่าข้อยสิบอกข้อยเห็นหลายสามเจ้าเดี๋ยวนี้กินน้ำถอกน้ำกระท่อมบ่เฮ็ดเด้อ
โดย
ติดหมู่ติดพวกเนาะ
บ่เฮ็ดติดหมู่ติดพวกบ่เฮ็ดหมู่คือกันคือมามื้อนะกาว่าน่ะบ่าวมาถ่ายคลิปแม่นบอกหมู่
เมื่อ
ถ่าโลดหรือว่าหมู่อยากเมื่อก็ให้หมู่เมื่อโลด
แม่น
โดย
อ่า เด้อข่อยมาซอย
โดย
ต้องลบน้ำข่อยก่อน
โดย
อ่า ดีมีคนมาซอยนะดีที่สุดเด้อจือเอาเด้อ
โดย
อ่าเอา
เอา
อืม
อาสิบอกอันนี้ เงินอันนี้กะกับไข่มีนี่ เป็นของพ่อเจ้าผู้คนอยู่ทางประเทศผู้
พอหักเจ้าเนาะ
เพิ่นบอกชื่ออยู่บ่
แม่น บ่เพิ่นบ่ได้บอกชื่อดอกเนาะ
เพิ่นบ่ให้บอกชื่อเนาะ
โดยเพิ่นบ่ได้ออก
โดย
โดย
ชื่อออกนามดอก เพิ่นเห็นคลิปและเพิ่นอีต้นชุดเจ้า
โดย
เพิ่นเลยอั่นให้อ้ายซื้อมีซื้อไข่มาให้ เอาขอบใจเพิ่นดู
ขอบใจเด้อ
อืม ขอบใจเด้อว่าว่าสิว่าว่านำสิก่อน
อ่าตุสิ
ไว้พรให้เพิ่นพร้อมมา
อ่าน
ตุสิพา
นบดีๆนบ
มือขึ้นลูกนมือขึ้น
เว้าซะอ่า
มือดีๆเว้าดีๆเว้าดีๆ
อ่า ว่าดีๆเด้อ
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจ
อืม
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ โอ้ย
พอว่าด้วยน้ำข่อยนี่
นบมือก่อนอ่า
ว่าน้ำพอซิดแล้ว
ขอบใจเด้อพอ
ขอบใจเด้อพ่อ
อ่าสิส่งเงินมาให้ลูก
ที่ส่งเงินมาให้ลูก
เด็กก็ซื้อไข่ซื้อมีให้
แล้วก็ซื้อไข่ซื้อหมี่ให้
อ่าให้พอให้พออยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อ
เออสาธุบาดนี้
สาธุ
สาธุ
อืม
เออแต่จังหวะแบบนี้เนาะให้พรเพิ่น
อ่า เออ
แมน
เออเพิ่นกะ
เพิ่นก็บ่ได้วางหยังนำเฮาดอกเพิ่นเห็น
เห็นก็ดีใจอ่า เห็นจะมีความสุข
เพิ่นแค่อีต้นชูเจ้า
เห็นก็
อืมเห็นเจ้ามีรอยยิ้ม
ต้นสงสารเนาะ
แมน
อ่า
นะ
เพิ่นอยากให้ชูเจ้ามีอยู่มีกินหั่นแหละ
สำหรับ สำหรับไพ่นี่ก็ขอบใจเนาะ
เฮ้
โดยไปเอาขึ้นรถเอามือ
เอาเมื่อ
บ่แม่นแล้วเนาะ
ของลูกสาว
ของลูกสาวบ่
แอน
เอา
อ่าที่เอา
อันนี้บ่
โดย
ละ
สิถือไปให้มันหนักเด้เอาไว้เพื่อนเนาะตัวเนาะ
อ่ะ เออ เอาอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ก็สิประมาณนี้แหล้ว
อืมมา
อ่า
สิ
มามามาไป
เราก็จะขอตัวจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีล่ะ น้องตาลน้องเตย
อ่าสบายดีสบายดีเนาะอืม
เอา
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทุกคำก็จะขอตัวจบคลิปพี่น้องเอ้ย อ่าก็ต้องขอบบุญขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บอกกดข้ามโฆษณาของตู้คำไปก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบพี่น้องเอ้ยก็ ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่นํเนาะอ่าที่ว่าเพิ่นได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้ออ่ะอย่าได้อ่าเจอความทุกข์ความยากเนาะต้องเจอแต่ความเจริญก้าวหน้าพี่น้องเอ้ยสาธุสาธุเนาะโอเคทุกคำก็คือจะได้กล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง